โจทย์บอกมานะครับน้องว่ามีบัตรอยู่เจ็ดใบ แต่ละใบพิมพ์ตัวเลขหนึ่งตัว งั้นน้องก็วาดรูปบัตรเจ็ดใบนั้นเลยนะครับ ซึ่งน้องก็จะได้ตามนี้นะครับ โดยพิมพ์เลขศูนย์ลงในบัตรหนึ่งใบ พิมพ์เลขสี่ลงในบัตรสองใบ พิมพ์เลขห้าลงในบัตรสามใบ และใบสุดท้ายพิมพ์เลขหก สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือจงหาจำนวนวิธีที่จะเรียงบัตรทั้งเจ็ดใบนี้ แล้วได้จำนวนที่มีเจ็ดหลักที่มีค่ามากกว่าสี่ล้าน อันนี้คือที่เรียงบัตรทั้งเจ็ดใบนะครับน้อง น้องก็ลองดูนะครับจำนวนนี้มีค่ามากกว่าสี่ล้าน ปัญหาเดียวนะครับที่จะทำให้จำนวนนี้มีค่าไม่มากกว่าสี่ล้าน ก็คือเมื่อน้องเอาป้ายมาเรียงกันแล้ว เลขศูนย์มาอยู่ที่หลักนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรียงแล้ว เลขตัวอื่น มาอยู่ที่หลักนี้จำนวนนี้ก็จะมีค่ามากกว่าสี่ล้านแน่นอนนะครับ ดังนั้นเพื่อให้จำนวนนี้มีค่ามากกว่าสี่ล้านศูนย์จึงห้ามอยู่หลักนี้ศูนย์จึงเลือกหลักที่อยู่ได้หกหลักนี้นะครับศูนย์ก็จะเลือกที่อยู่ได้หกวิธี งานยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ ก็สมมุติกันแล้วกันนะครับว่าเมื่อกี้ศูนย์เลือกอยู่หลักนี้ ต่อมานะครับน้องเอาบัตรหกบัตรที่เหลือนี้ มาสับเปลี่ยนในหลักหกหลักที่เหลือเลยนะครับหกบัตรน้องจะสับเปลี่ยนกันได้หก factorial แต่จากความรู้พื้นฐานนะครับน้อง ถ้าสับเปลี่ยนแล้วมีตัวซ้ำให้น้องหารด้วยจำนวนตัวซ้ำ factorial นะครับ ดังนั้นตรงนี้ซ้ำสองก็หารด้วยสอง fac ตรงนี้ซ้ำสามก็หารด้วยสาม fac นะครับสาม fac ตัดหก fac ไปก็จะเหลือหกคูณห้าคูณสี่ สองแฟกก็คือสองคูณหนึ่งก็คือสองนะครับ สองตัดสี่ได้สอง ห้าคูณสองได้สิบ หกคูณหกได้สามสิบหก สามสิบหกคูณสิบน้องก็จะได้ สามร้อยหกสิบ ดังนั้นนะครับน้องจำนวนวิธีที่จะเรียงบัตรทั้งเจ็ดใบนี้ แล้วได้จำนวนที่มีเจ็ดหลักที่มากกว่าสี่ล้าน ก็คือสามร้อยหกสิบวิธีนะครับ สามร้อยหกสิบก็จะตรงกับตัวเลือกที่สองดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อสอง โอเคนะครับ